สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับร้าน BBB รถจักรยานไฟฟ้านะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้าตัว LION Q1 ที่ ฮิตที่สุดนะตอนนี้ ตัวนี้จดทะเบียนได้ด้วย วันนี้ผมจะพามาดูตั้งแต่เรา แกะกล่องกันเลยว่าหน้าตาเขามาเป็นยังไง การจัดส่งเข้ามาเป็นลังยังไงนะ เดี๋ยวผมพามาดู มา ผมพามาดู เดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตั้งแต่เริ่มเลยเขามายังไงนะ ผมจะมารีวิวแบบเจาะลึกรายละเอียด เดี๋ยวพาขี่พาอะไรทุกอย่างเลยครับ วันนี้ ตั้งแต่ประกอบเลย ก็เวลามาก็จะมาอย่างนี้นะฮะคันที่เป็นสีขาวมาจะเป็นแบบโหมาแบบ เขาเรียกว่ามาแบบ superbike เลยเนาะแบบตีโครงเหล็กมา คือตีโครงเหล็กยึดมาเลยนะ ยึดมาอย่างนี้เลยนะ แข็งแรงมาก เดี๋ยว ผมพามาเปิดดูทุกกล่องเลย ไป
มีสีแดง
สำหรับล็อตนี้นะครับ คือเราก็ได้มา สีขาวเหลืออยู่ 3 คัน ก็นี่สีขาวแล้วก็สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม จริงๆเราได้มา เยอะกว่านี้ แต่จังหวะที่ จะว่างทำ คลิปรีวิวเนาะก็ขายหน้าร้านไปบางส่วนแล้วสำหรับล็อตนี้เป็นล็อตใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งได้มา รุ่นนี้ ผมบอกสเปคคร่าวๆก่อน รุ่นนี้เป็น LION Q1 มอเตอร์ 1,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ แล้วก็รุ่นนี้ที่พิเศษ รุ่นนี้ที่ขายดีที่สุดก็คือ เพราะว่ารุ่นนี้จดทะเบียนได้ ซื้อกับทางร้านไม่ต้องกลัวครับ จดได้จริง เดี๋ยวผมพาผมมาดูผมโชว์ชุดจดให้ดู อันนี้ก็เป็นเอกสาร ลูกค้านะครับ เกี่ยวกับชุดจดต่างๆนะครับ นี่ หนังสือรับรองการ จดทะเบียนนะอันนี้เหลือแค่เราไปยื่นขนส่งก็จดได้เลย จดได้จริง อันนี้ของลูกค้าล็อตแรก ล็อตแรกๆที่ซื้อกับทางร้าน ตอนนี้ก็เหลือแค่จดก็ได้ทะเบียนเลย ผมพาขี่รีวิว แล้วบอกรายละเอียดต่างๆของเจ้ารถตัวนี้ครับ ไป โอเค มาดูรายละเอียดกันครับ สำหรับเจ้าตัว Q1 นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูสีขาว เพราะสีขาวนี้แบบ สีแบบผมว่าสวยดีนะ สีเนี้ย แล้วก็สีหายาก มีแต่คนอยากได้ ก็ กุญแจเนี่ยเขาจะมีให้ 2 ชุดนะฮะ เป็น 2 ชุด เดี๋ยวผมแนะนำการใช้รีโมทก่อน รีโมทเนี่ย ตัวอันนี้เป็นตัวปลดล็อกรถ กดหนึ่งทีก็จะเคลียร์ต่างๆ แล้วก็ขี่รถได้เลย ส่วนเจ้าล็อกรถเนี่ย สัญญาณการขโมย ก็คือเวลาที่ มีคนมาโดนรถเรา มันก็จะดังครับ ทีเนี้ยถ้ามีคนจะโจรกรรมคือจะเข็นรถเรานะฮะ สมมติจะเข็นนะ ล้อหลังมันจะล็อกเลยครับ เนี่ยล้อหลังจะล็อก จะเข็นไม่ไป เราต้องกดปลดล็อกหนึ่งที โอเค อันนี้ก็คือสัญญาณการขโมยนะฮะ ส่วนต่อไป เป็นรูป กระดิ่ง กระดิ่งนี้ก็เหมือนเรียกรถครับว่ารถอยู่ที่ไหน กดหนึ่งที รถก็จะร้องตลอด พอเลิกใช้ให้กดปลดล็อกครับ ส่วนเจ้ารูปสายฟ้าเนี่ยคล้ายๆ Energy นะฮะ เรากด 2 ครั้ง เป็นการใช้งานโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจ ก็คือใช้งานด้วยรีโมท สตาร์ทด้วยรีโมท กด 2 ครั้งครับ 1 2 หน้าจอพร้อมใช้ อันนี้เป็นหน้าจอพร้อมใช้นะ เลิกใช้ ถ้าเราจะใช้รถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ เราพกแต่รีโมทไปอย่างเดียว จบ เลิกใช้ให้กดปลดล็อกรถ ก็คือตัวแรกกุญแจรูปปลดล็อก ต่อไปเรามา เสียบกุญแจ เสียบกุญแจนะฮะ การที่เราจะล็อกคอ เราต้องจิ้มกดไปหนึ่งที แล้วหักคอมาซ้ายสุด แล้วก็บิดกุญแจ อันนี้คือล็อกคอครับ อันนี้ล็อกคอนะ ส่วน ถ้าเราจะเปิดเบาะเรากด เราบิดไปทางซ้ายครั้งเดียว อันนี้เปิดเบาะ นี่ อันนี้เบาะ U-box ขนาดใหญ่ อันนี้ใหญ่มากนะ ลึกมาก มือผมลงไปเกือบทั้งแขนเลย ส่วนตัวนี้เป็นคัตเอาท์คัตเอาท์ตัดไฟ เวลาฉุกเฉินก็กดตัดไฟได้เลย กดตัดไฟนี้นะฮะ ต่อไปเรามาเปิดกุญแจกัน มาสตาร์ทรถกัน พอเราเปิดกุญแจเข้ามาเนี่ย ตัวหน้าจอก็แสดงสถานะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว P P นี่คือ parking ยังขี่ไม่ได้นะ บิดไม่ไปนะ ตัวนี้บิดไม่ไป อันนี้เป็นรูปแบตเตอรี่ แล้วก็ ระยะทางกิโลเมตร แล้วก็ เกียร์ มันจะมีเกียร์1 2 3 กิโลเมตรก็จะขึ้นกิโลเมตรขณะใช้งาน และกิโลเมตรทั้งหมดที่เริ่มใช้ไมล์ตัวนี้นะครับ คือไม่สามารถ reset มันได้ตัวนี้ อันนี้เกียร์ ฝั่งขวามือนี่เป็นเกียร์1 2 ก็จะแสดงสถานะที่หน้าจอนะฮะ1 2 3 สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยขณะที่เราขี่ คือเราบิดเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้เลย ตอนนี้ติดสถานะ parking อยู่นะทำไง ตรงนี้ฮะ มันจะมีคำว่า P เรากดไปครั้งหนึ่ง อันเนี้ยขึ้น00 ขึ้นว่า ready ก็คือสามารถขี่ได้เลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง สมมติว่าติดสถานะ P อยู่นะ ให้เรากำเบรกครับ กำเบรกแล้วก็ปล่อย อันนี้คือบิดได้เลยอันนี้บิดก็ความเร็วก็จะขึ้น อันนี้ผมไม่อยากบิดเยอะนะ เดี๋ยวไมล์มันขึ้น เพราะว่าความเร็วจับที่ล้อหลัง ส่วนด้านซ้ายเอาตรงนี้ก่อนให้ตรงนี้ก่อน อันนี้ปิดไฟ อันนี้เปิดไฟหรี่ อันนี้เปิดไฟหรี่ อันนี้เปิดไฟ มาดูไฟหรี่กันโคตรสวย นี่ไฟหรี่ หน้ายิ้มยิ้มหน่อยนะเนี่ยหน้ายิ้มยิ้มหน่อย ไฟหรี่เปิดไฟครับทีนี้ เปิดไฟก็จะเต็มเต็มอย่างเงี้ยดวงยังไม่เต็มนะฮะ ถ้าเปิดไฟสูงดวงจะเต็มครับ นี่ อันนี้เปิดไฟสูง ไฟสวย เปิดดูไฟเลี้ยวกัน ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ นี่ไฟเลี้ยวขวา โอเค มาดูไฟหลังกัน นี่ไฟหลังก็สวย มองจากด้านหลังเห็นชัดนะครับ อันนี้ไฟหลังสวย ดูไฟเบรก ไฟเบรกก็จ้า จ้านะฮะตัวนี้ ดูไฟเลี้ยวกัน สวย เป็น LED สว่าง แล้วก็ไม่ร้อน ไม่กินไฟ นี่เป็น LED คือรุ่นนี้เป็น LED ทั้งระบบ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเพื่อประหยัดพลังงานเนาะ แล้วก็ไม่ร้อน ไม่ต้องเปลี่ยนหลอด ส่วนด้านนี้มาดูด้านนี้กัน ด้านนี้ก็อย่างที่บอก ไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา เนาะ อันเนี้ยไฟเลี้ยวซ้ายขวา อันนี้แต่ ส่วนรูปตัว R นี่คืออะไร R นี่คือถอยหลัง ถอยหลังนี่มีประโยชน์ไงใช่ไหมครับ เวลาที่เรา ผมลองให้ดู เวลาที่เราสมมติเราจอดรถอยู่เนาะ แล้วเราอยากถอยหลัง ถอยหลังนี้เนาะ ปกติเราจะต้องขยับอย่างนี้ใช่ไหม พอมีถอยหลังเข้ามาทำไงรู้ปะกดตัว R ค้างไว้ แล้วก็บิดคันเร่งได้เลยครับ พอบิดคันเร่งมันก็จะถอยหลัง นี่แบบนี้ลักษณะนี้นะ ถอยหลัง ถ้ากดครั้งเดียวแล้วบิดไม่ไปนะ ต้องกดแช่ไว้แล้วบิด โอเค แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลัง รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลัง โช้คน้ำมัน เนี่ยครับเป็นดิสเบรกหน้า โช้คน้ำมัน โช้คตัวนี้ดีนะหนึบด้วย แล้วก็เป็นยางขนาด 3.0 ยางเรเดียนไม่มียางในตัวนี้ เป็นยางเรเดียนไม่มียางใน ก็ทนนะ ไม่รั่วง่าย แล้วก็สเปครถคันนี้ผมลืม สเปครถคันนี้เป็นสเปครถมอเตอร์ 1,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ ความเร็วสูงสุดที่ขี่ได้คือ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือ 70 GPS เลยนะครับ ส่วนระยะทางก็ประมาณ 60-70 หรือ 50 แล้วแต่การใช้งานการขับขี่ของเรา ถ้าเราบิดเกียร์ 3 แช่ตลอดทางก็ประมาณสัก 50 โล ประมาณนี้ มาดูมอเตอร์ล้อหลังกัน นี่ มอเตอร์ล้อหลัง ตัวนี้ มอเตอร์ล้อหลังตัวนี้ 1,000 วัตต์ อันเนี้ย 1,000 วัตต์ แล้วก็เป็นรหัสมอเตอร์นะครับตัวนี้ แล้วก็โช้คหลังตัวนี้หนึบ โช้คหลังตัวนี้หนึบ หนึบมาก ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ แบตเตอรี่อยู่ตรงที่วางเท้าเรา อันนี้แบตเตอรี่จะเป็นเรียง เรียงอยู่ทั้งหมด 6 ลูก เป็นตะกั่วกรด แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้จดทะเบียนได้ และจดทะเบียนได้จริง อย่างที่ผมได้โชว์ตั้งแต่ต้นนะเนาะ คือซื้อกับทางร้านเนี่ย ทางร้านดำเนินการเรื่องการจดทะเบียนให้หมดทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวผมจดทะเบียนให้ คือผมรวมเบ็ดเสร็จรับจบให้เลย จดทะเบียนพรบป้ายภาษีทุกอย่างครับ ก็ระยะเวลาก็อยู่ก็ค่อนข้างนานนิดนึงประมาณ 2-3 เดือน แต่ได้แน่นอนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ผมว่าโดยรวมรถ โอเคนะ ดี ส่วนที่สำคัญรุ่นเนี้ยที่ฮิตที่สุดเลยนะทำไมถึงฮิต 1 ราคา 30,000 กว่าบาท จดทะเบียนได้ 2 มอเตอร์ 1,000 วัตต์ แล้วมอเตอร์ 1,000 วัตต์ตัวนี้เนี่ย ดีมาก โคตรดี ส่วนใหญ่ ทีมแข่งหลาย ๆ ทีมก็เอามอเตอร์ของ Q1 เนี่ย ไปลงสนาม เพราะว่าจะมีรุ่นหนึ่งมอเตอร์ 1,000 วัตต์ อ่ะโอเค รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้ ผมว่าน่าจะละเอียดเลยแหละ การใช้งาน เดี๋ยวผมจะพาไปลอง test ไปลองขี่ดูว่าการขับขี่จะเป็นยังไง แล้วก็ส่วนเรื่องความเร็ว ผมอาจจะไม่ test เร็วนะ เพราะว่ารู้กันอยู่แล้วว่ารุ่นเนี้ยมันพิเศษยังไง เดี๋ยวผมมาไปขี่ดู feeling กัน ไปไปตามผมไป เนี่ยผมว่าสิ่งที่เขาให้มาแต่ละอย่างคือ ดีหมดเลย อย่างโช้คหน้าเนี่ยก็หนึบ ไปขี่รีวิวกันมา คือจริงๆก็ รีวิวตัวนี้ค่อนข้างเยอะเนาะ คือการขับขี่ผมว่าน่าจะทั่วๆไปมันเหมือนกันหมด คือทุกอย่างอะ feeling ผมให้คะแนนคันนี้ค่อนข้างแบบ10เต็ม10เลยนะ ถามว่าทำไมถึง10เต็ม10 1ราคาไม่แพง 30,000 กว่าบาท จดทะเบียนได้ใช้งานชีวิตประจำวันได้ โจทย์นี้แหละผมเลยให้10เต็ม10 2ความเร็วไม่น่าเกลียด ความเร็วคือแบบขึ้นไปแบบ คือก็ตอบสนองได้ดี แล้วก็ความเร็วปลายสูงสุด 70 ผมว่าตอบโจทย์ ผมเลยให้คะแนนแบบดีมาก ส่วนเบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรก เบรกหนึบใช้งานได้จริง คือจริงๆ ถ้าไม่อยากแต่งไม่อยากแต่งให้มันสวยงามใช้เบรกเดิมเอาอยู่ เอาอยู่จริง ๆ เชื่อผม ส่วน ด้านหลังก็เป็นเบรกดิสเบรกหลัง เชื่อไหมเวลาแบบเบรกเข้ามาเบรกแรงๆเนี่ย ไอ้นี่เลยนะ ลากล้อเลยนะ เพราะว่าเบรกหนึบจริง ส่วน จริงๆแล้ว Q1 เนี่ยก็จะมีทั้งหมด มันจะมีสีขาว สีแดง สีน้ำเงิน สีส้ม สีเขียว สีดำ สีเทา แต่ตอนนี้ทางร้านมีสีขาว สีส้ม สีแดง สีน้ำเงิน ที่พร้อมจำหน่ายก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ส่วน การอัปเกรดอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปการอัปเกรดง่ายๆเลยนะ ง่ายที่สุดเลยโดยงบประมาณที่ ใช้งบไม่เยอะ เจ้าตัวเนี้ยเป็นแบต 72 โวลต์ 20 แอมป์ กล่องเป็นกล่องเดิม เราเปลี่ยนไงรู้ไหมเราเปลี่ยนกล่องตัวเดียวกล่องจูนกล่องจูนก็แนะนำเป็นของบัวทอยก็ได้ครับมันจะมี EM50 กับ EM 100 ตัวเนี้ยอยู่ที่งบประมาณของเพื่อนๆแล้วใส่ EM 100 ก็ได้ EM 50 ก็ได้แล้วก็ใช้กล่องจูนตัวเนี้ยสาย Hall Sensor เนี่ยไม่ต้องตัดต่อเลยเสียบกันได้เลยเสียบกันปุ๊บตรงเดียวกับเจ้าตัว Hall Sensor ของตัวกล่องกับมอเตอร์เลยครับ เปลี่ยนกล่องชุดหนึ่งก็แค่ประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วก็รวมจูนงี้เนาะ เปลี่ยนกล่องชุดหนึ่งรวมจูน ความเร็วที่เพื่อนๆพี่ๆจะได้นะ 80 ถึง 90 เลยนะครับ ส่วนระยะทางเราก็ต้องแลกไปกับความเร็วระยะทางก็จะลดลงถ้าเราบิดที่ความเร็วสูงๆเกินไป อันนี้อัปเกรดอย่างแรกนะอัปเกรดอย่างแรกโดยการแค่เปลี่ยนกล่อง 2 ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณขึ้นมาหน่อยอยากจะแรงกว่านี้แนะนำใช้แบตลิเธียมแบตลิเธียม 72 โวลต์ 20 แอมป์หรือ 30 แอมป์ก็ได้แอมป์นี่ต่างกันยังไง 20 แอมป์แอมป์ก็เหมือนเป็นการเป็นเหมือนถังน้ำมันนะครับเป็นการเก็บประจุไฟ ที่จะให้ได้ระยะทางเพิ่มมากขึ้นกับแรง torque แล้วก็งบประมาณที่2เนี่ยเปลี่ยนแค่ 72 โวลต์ 20 แอมป์ก็พอของแบตลิเธียมถ้าเราอยากได้ความเร็วขึ้นมานะแค่เราเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมแรงดันไฟมันจะสูงขึ้นตัวเนี้ยดันได้ถึงความเร็วประมาณถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะของ GPS ก็คันเนี้ยมีแต่งกันเยอะมีแต่งกันเยอะก็ในมอเตอร์เดิมๆ พิเศษจริงๆมอเตอร์ตัวเนี้ยมันดีจริงๆมอเตอร์นี้แบบนิยมเลยแบบดีจริง บางเห็นพี่ๆเขาใช้กันบางคนใช้กล่อง EM 5 EM 150 ใช้มอเตอร์ตัวนี้แหละลงแข่งสนามความเร็วไป140 150 160 GPS เลยนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ ความต้องการของลูกค้าเนาะความต้องการของเพื่อนๆที่อยากได้ผมก็แนะนำได้ปรึกษาได้โอเค ก็สุดท้ายนี้สรุปผมว่าดีจริงๆคันนี้ตอบโจทย์จดทะเบียนได้จริงจดกับทางร้านทางร้านทำให้ทุกอย่างดำเนินการให้หมดไม่ต้องกลัวเรื่องว่าจดได้หรือจดไม่ได้จดได้แน่นอน confirm 100% เพราะว่าทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องของบริษัท LION นะครับ โอเคส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจหรือ มีรถอยู่แล้วอยากทำการอัปเกรดอยาก ทำการอัปเกรดอยากจะแชร์ข้อมูลก็ปรึกษากันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือ คลิกที่ลิงก์ทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็น ประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาเลือกซื้อเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ก็ขอกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปเพราะผมใจผมเนี่ยผมอยากทำรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเกือบทุกรุ่นเพราะว่าอยากจะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้แบบ คือเราซื้อมานะ ซื้อมารีวิวให้ดูนะ อันเนี้ยคือก็อยากจะมาแชร์ว่าแต่ละรุ่นมันเป็นยังไง ราคาประมาณนี้อะไรอย่างนี้ โอเค พิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ดูมาจากคลิปนี้ แล้วอยากซื้อรถกับทางเรา LION Q1 เดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษ
Wow.
อยากอัปเกรดเดี๋ยวผมทำให้พิเศษ มีประกันหลังการขายทำไมถึงซื้อกับเรา ผมมีประกันหลังการขายให้ ไม่ทอดทิ้งกัน มีปัญหาอะไรปรึกษากันได้ตลอด โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไปละสวัสดีครับ